สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมขอเชิญทุกท่านรับฟังสปอยเรื่องราวของเถรจอมอาคมผู้คิดโค่นขุนแผนในขุนช้างขุนแผนตอนปราบจระเข้เถนขวาคำเตือนคลิปนี้มีสปอยใครที่ชอบฟังสปอยอยู่แล้วก็อย่ารีบปิดคลิปนี้ไปไหนนะครับ อ่ะเออแป๊บหนึ่งนะครับก่อนจะไปลุยกันคุณเคยมีปัญหาในเรื่องของการลดน้ำหนักหรือไม่ถ้าใช่ผมขอแนะนำทีชิลลี่สารสกัดจากพริกและชาเขียวแบรนด์อินเลทำให้ร่างกายค้าอยู่ในที่หนาว หนาวสามารถเผาผลาญพลังงานในการใช้ชีวิตประจำวันและการออกกำลังกายได้ดียิ่งขึ้นโดยสาร อี จี ซี จี ในชาเขียวและแคปไซซินจากพริกช่วยละลายไขมันในร่างให้เป็นพลังงานทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าสดชื่นและกระตุ้นความร้อนในร่างทำให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญที่ดียิ่งขึ้นครับนี่ถ้ารับประทานพร้อมกับออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องรับรองว่า burn ไขมันได้อย่างดีเลยล่ะตอนนี้มีขายแล้วที่ Shopee หากผู้ชมท่านไหนสนใจก็ไปตามกันได้เลยที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างนะครับอ่ะขายของเสร็จกลับเข้าเรื่องสิ หลังจากจบสิ้นการประหารนางวันทองหญิงผู้เป็นที่รักของขุนช้างขุนแผนตอนนี้ทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ต่างก็ต้อง move on ทำใจและแยกย้ายกลับทางใครทางมันถึงมันจะยากแต่การจมปลักอยู่กับอดีตไปมันก็ไม่ทำให้วันทองฟื้นขึ้นมาขุนช้างที่ช้ำใจที่สุดได้เดินทางกลับสุพรรณบุรีบ้านเกิดขุนแผนย้ายไปเป็นเจ้าเมืองกาญจนบุรีส่วนพระไวยหรือพายงามลูกชายของขุนแผนและวันทองที่เติบโตเป็นทหารหนุ่มยอดนักรบหลังสูญเสียแม่ผู้เคารพรักเขาก็ยังคงรับราชการอยู่กับพระพันวษามีหน้าที่การงานใหญ่โตอาศัยอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาพร้อมกับภรรยาไม่ใช่หนึ่งแต่มีถึงสองนั่นคือนางศรีมาลาหญิงที่พระไวยแอบรักแอบชอบมานานจนได้ไปสู่ขอตกแต่งกันสมใจและอีกคนชื่อว่านางสร้อยฟ้าเชื้อพระวงศ์จากเมืองเชียงใหม่ที่พระพันวษาประทานให้เป็นภรรยาในฐานะของรางวัลที่พระไวยทำงานดีมาตลอดด้านพระไวยแม้จะไม่อยากได้เมียเพิ่มก็ต้องจำใจรับนางไว้เพราะถือเป็นของขวัญที่กษัตริย์ประทานให้หากไม่รับอาจจะมีโทษถึงประคูณเอ้ยประหารทำให้พระไวยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเมียทั้งสองนับแต่นั้นเป็นต้นมาเท่าที่ฟังข้างต้นสตอรี่ของขุนช้างขุนแผนมันน่าจะจบลงตรงนี้แล้วใช่ไหมล่ะครับแต่ดังความเป็นจริงที่ว่าความสุขมักอยู่ได้ไม่นานแม้พระไวยจะรับสร้อยฟ้ามาแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้มากมายเพราะพระไวยรักศรีมาลาคนเดียวทำให้เขามักจะใช้เวลาอยู่กับศรีมาลาซะส่วนใหญ่ก็คนที่รักจริงๆกับคนที่โดนจับยัดมาเป็นคุณคุณจะอยู่กับใครล่ะครับแถมนางทองประสีแม่ของขุนแผนหรือก็คือยายของพระไวยเนี่ยแกก็ยังเอ็นดูศรีมาลาหลานสะใภ้คนแรกมากกว่าทำให้สร้อยฟ้าแทบจะตกกระป๋องอ๋อผมลืมเล่าไปว่านอกจากพระไวยกับเมียสองคนแล้วยังมีคุณย่าทองประสีกับพายชุมพล น้องชายของพระไวยมาอาศัยอยู่ในบ้านที่กรุงศรีอยุธยาด้วยคือพายชุมพลเป็นน้องชายคนละแม่กับพระไวยนะครับเพราะพระไวยเป็นลูกของขุนแผนกับวันทองใช่ไหมแต่ชุมพลนั้นเกิดจากนางแก้วกิริยาเมียคนที่ห้าของขุนแผนนั่นเองเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเสริมให้เสริมให้จากนั้นนับวันที่เวลายิ่งผ่านไปสร้อยฟ้าก็เริ่มน้อยอกน้อยใจกับความไม่เท่าเทียมของผัวตนเป็นเมียน้อยเขาเวลาที่ผัวให้ก็ยังน้อยตามฐานะอีกกลับมาถึงบ้านก็แวะหาสีมาลาก่อนเวลากินข้าวก็ดินเนอร์อยู่แต่กับเมียหลวงแล้วอีสร้อยฟ้าคนนี้ล่ะมันไม่มีตัวตนเลยหรือยังไงก็เป็นธรรมดาครับผู้ชายมีเมียเยอะมันต้องรู้จักบริหารเวลา take care เมียแต่ละคนด้วยแต่พายงามหรือพระไวยของเราเนี่ยดันหวานกับสีมาลาบ่อยกว่าขนาดพ่อแม่ที่บอกว่ารักลูกเท่ากันมันยังไม่จริงเลยครับแล้วนี่จะมาบอกว่าผมรักเมียเท่ากันทุยโลกสวยเกินไปพระไวยกลับจากทำงานก็หมกตัวอยู่แต่ในห้องกับสีมาลาทั้งคืนปล่อยให้สร้อยฟ้านอนเหงาเพียงลำพังขนาดหมอนข้างยังไม่มีให้กอดยิ่งนานวันเข้าความอิจฉาริษยาของสร้อยฟ้ามันก็มากเกินจะกดอารมณ์ข่มใจเอาไว้ได้สร้อยฟ้าจึงสั่งให้อีไหมบ่าวรับใช้คนสนิทไปตามหมอทำเสน่ห์ถ้าผัวไม่รักก็ต้องทำให้ผัวหลงถ้าไม่ได้ด้วยมนต์มันก็ต้องเอาด้วยคาถาและหมอทำเสน่ห์ที่อีไหมรู้จักนี่แหละครับคือตัวละครสำคัญที่จะมาสร้างความวุ่นวายในครอบครัวของขุนแผนอย่างใหญ่หลวงโดยหมอเสน่ห์คนนี้มีชื่อว่าตาเฒ่าเถนขวาดเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มากด้วยวิชาอาคมเล่ห์กลมนต์คาถาจอมขมังเวทจากนครเชียงใหม่ที่ย้ายตามมาดูแลสร้อยฟ้าตามคำสั่งของเจ้าเมืองเหนือแถมตาเถนขวาดยังเป็นกิ๊กกับนางใหม่ด้วยในเมื่อแม่นางสร้อยฟ้าเดือดร้อนก็ถึงคราวที่ตาเถนจอมหื่นคนนี้จะออกโรงประวัติแกนี่ไม่ธรรมดานะครับเรียกได้ว่าบ้ากามตัวพ่อเลยแหละเป็นพระนะแต่ลามกจกกระเปรตสุดๆโดยความที่เถนขวาดเป็นคนที่มีวิชาอาคมแข็งแกร่งระดับหัวกะทิแกก็มักจะใช้วิชาที่ติดตัวมาทำทุกอย่างตามใจต้องการนั่นคือขึ้นหาสาวๆตามบ้านลูกสาวบ้านไหนสวยถูกใจแกเข้าไปเป่ามนต์สะกดเอาทำเป็นเมียหมดพอถึงรุ่งเช้าค่อยคลายคาถาแล้วหนีออกมาแบบไม่รู้ไม่ชี้และวิชาอาคมที่แกเชี่ยวชาญที่สุดก็คือวิชาแปลงกายเป็นจระเข้ยักษ์ที่ทรงพลังตัวใหญ่น่าเกรงขามหากใครไปมีเรื่องกับแกละก็เถนขวาดจะแปลงร่างเป็นไอเข้กลับไปอีทแหลกซะให้เข็ดโดยเถนขวาดจะมีลูกศิษย์คนโปรดอยู่หนึ่งคนครับนั่นคือเจ้าจิ๋วเด็กกำพร้าที่แกเก็บมาเลี้ยงและบวชเรียนให้พร้อมกับสอนสรรพวิชาทั้งหมดที่ตนมีรวมไปถึงวิชาแปลงกายเป็นจระเข้ให้เณรจิ๋วไว้ป้องกันตัวเวลามีอันตรายว่ากันว่าตาเถนบ้ากามคนนี้ร่ำเรียนวิชาหลากหลายแขนงมาจากอาจารย์กระดูกวิญญาณของหมอผีที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ยังไม่ไปผุดไปเกิดและยังคอยสั่งสอนเถนขวาดจนแข็งแกร่งอาคมขึ้นทุกวันซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงครับเถนขวาดคอยเลี้ยงดูอาจารย์กระดูกไว้ในกุฏิส่วนตัว เวลาอยากได้อะไรก็ขอแค่บอกซึ่งสิ่งที่อาจารย์กระดูกโปรดปานก็คือผู้หญิงนี่แหละบ้ากามพอกันทั้งศิษย์ทั้งครูตั้งแต่ย้ายจากเชียงใหม่มาอยู่อยุธยาตาเถนจอมเหินคนนี้ก็สร้างเรื่องวุ่นวายไม่เว้นแต่ละวันแอบเข้าบ้านสาวๆไปนับไม่ถ้วนและยังสังหารคนในตลาดน้ำไปอีกนับไม่หมดจนมันเกิดเป็นคดีใหญ่ที่ตำรวจหลวงปิดไม่ได้สักทีกับคดีจระเข้ยักษ์กินคนที่จู่ๆก็โผล่มาและก็หายไปอย่างปริศนาก็แง่ละใครมันจะไปคิดว่าจระเข้ที่ว่ามันจะเป็นตาเฒ่าลามกคนนี้ได้แหมเนียนเลยนะและก็มาถึงวันที่เถนขวาดจะได้แสดงฝีมือด้านคุณไสยระดับเทพของแกเมื่อรู้ข่าวว่าแม่นางสร้อยฟ้าต้องการทำเสน่ห์ยาแฝดตาเถนก็ไม่รอช้ารีบจัดแจงพิธีปั้นอาร์ตทอยเป็นหุ่นเสน่ห์ไว้สองแบบแบบ A จะเป็นการทำให้พระไวยเกียรติศรีมาลาเมียหลวงแบบเกียรติเกียรติเกียรติขยักขยงไม่กล้าเข้าใกล้ส่วนอาร์ตทอยแบบ B จะเป็นการให้พระไวยหันมารักสร้อยฟ้าคนเดียวชนิดที่ว่าโงหัวไม่ขึ้นจะไปไหนทำอะไรก็ขาดสร้อยฟ้าไม่ได้ซึ่งฝีมือระดับเถนขวาดเขาใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ทำอาร์ตทอยจนเสร็จลุล่วงในคืนนั้นตาเถนได้สั่งให้นางไหมนำเทียนอาคมไปให้สร้อยฟ้าจุดตลอดการทำพิธีห้ามให้เทียนดับเด็ดขาดและขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้สร้อยฟ้านำอาร์ตทอยแบบ A ไปใส่ไว้ในหมอนของศรีมาลาส่วนแบบ B ให้เก็บไว้กับตัวพอทุกอย่างถูกจัดแจงเรียบร้อยตามคำที่เถนขวาต้องการมนต์เสน่ห์ที่แสนอันตรายก็เริ่มทำงานขนาดตัวพระไวยที่เป็นคนมีของระดับใกล้เคียงกับขุนแผนผู้เป็นพ่อตัวเขาก็ยังมิอาจต้านทานคุณไสยของเถนขวาดได้พระไวยโดนเสน่ห์เข้าเต็มๆทำให้ในคืนนั้นตัวเขาก็เห็นศรีมาลาเป็นผีเน่าหน้าทุเรศมองแล้วจะอ้วกสุดรังเกียจเลยวิ่งไปเข้าห้องของสร้อยฟ้าพร้อมกับจัดชุดใหญ่ให้นางเล่นซะไม่ได้นอนทั้งคืนสะเทือนน้ำสะเทือนบกยกท่าหกแล้วค่อยจกท่าเก้าพอถึงรุ่งเช้าพระไวยก็ต้องออกไปทำงานเหมือนอย่างเคยแต่ไหนๆเสน่ห์ที่ทำมันก็ได้ผลดีชะงักสร้อยฟ้าจึงหาเรื่องแกล้งศรีมาลาใส่ร้ายว่าเธอโดนศรีมาลาถีบตกบันไดเป็นเหตุให้พระไวยโกรธจัดด่าศรีมาลาสารพัดแถมยังลงโทษโบยด้วยหวายจนศรีเจ็บแสบอย่างแสนสาหัสด้านคุณย่าทองประสีที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้ามาห้ามว่ากล้าดียังไงเนี่ยมาทำเมียถึงเพียงนี้ศรีมาลาเขาก็เป็นลูกผู้ดีมีตระกูลเจ้าพิจิตรบุษบาถ้าพ่องอดทุยถ้าพ่อแม่เขารู้ไม่เป็นเรื่องใหญ่เลยเหรอเออจริงๆย่าแกก็เอ็นดูศรีมาลามากกว่าสร้อยฟ้าอยู่แล้วล่ะครับแต่รอบนี้คุณย่าก็โดนพระไวยที่อยู่ใต้มนต์เสน่ห์ตอกกลับอย่างก้าวร้าวว่าคุณย่าอย่าสอใส่เกลือแกก็อยู่ส่วนแกถึงขั้นจะลงไม้ลงมือกับย่าแท้ๆของตัวเองทำให้พลายชุมพลที่ดูอยู่ทนไม่ไหวเผลอเข้ามาบวกกับพี่ซึ่งพี่น้องคู่นี้เขาฝีมือพอๆกันยังหาผู้ชนะไม่ได้คุณย่าทองประสีก็ไล่ตะเพิดให้พระไวยไปทำงานแล้วแกก็รีบพาศรีมาลากับชุมพลหนีมาหลบในห้องสุดท้ายพระไวยที่กำลังหัวร้อนเพราะโดนน้องมาวัดรอยเท้าก็ต้องกัดฟันไปทำงานอย่างเลี่ยงไม่ได้เดี๋ยวไปขึ้นเฝ้าพระพันวษาไม่ทันจะโดนโทษเอา ด้านเจ้าตัวที่สร้างปัญหาอย่างสร้อยฟ้าพอเห็นศรีมาลาโดนผัวด่าผัวไล่ก็รู้สึกสะใจสุดๆตอนนี้พระไวยหลงเธอหัวปักหัวปั๊มชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้สั่งอะไรฟ้องอะไรพระไวยก็เชื่อหมดแต่แค่นี้มันยังไม่พอเธอต้องการจะขยี้ศรีมาลาให้ยาขาดจากตำแหน่งเมียหลวงอย่างสิ้นซากโดยการสั่งให้เถนขวาดทำเสน่ห์ใส่ศรีมาลาให้นางได้เสียกับพายชุมพลซะถ้าพี่สะใภ้กับน้องเขยได้กันเองก็คงเป็นที่อับอายจนศรีมาลาทนมีชีวิตต่อไปอีกไม่ได้แน่และพระไวยก็จะเป็นของสร้อยฟ้าแต่เพียงผู้เดียวตลอดไปพอตกดึกคาถาเสน่ห์ของตาเฒ่าเถนขวาดก็ทำงานทันใจสั่งได้ทันทีศรีมาลาตกอยู่ในมนต์สะกดและเดินไปเข้าห้องของพลายชุมพลพร้อมกับออดอ้อนหวาดล้อมสารพัดคืนนี้เธอขอยอมพีกายเป็นของพลายชุมพลทางชุมพลเองก็เผลอโดนมนต์เสน่ห์ของเถนขวาดเข้าไปด้วยทำให้เขาควบคุมตัวเองไม่ได้อาคมของเถนขวาดมันแข็งแกร่งจริงๆและในเสี้ยววินาทีนั่นเองชุมพลก็กัดฟันกระโดดหนีลงหน้าต่างไปทำให้ทั้งสองยังไม่พลาดได้เสียกันตามแผนของสร้อยฟ้านี่สิลูกผู้ชายของจริงที่ทนความเสี้ยนของตัวเองได้ขนาดนี้โดดหนีแม่มแต่ในความโชคดียังมีความโชคร้ายตามรังควานเพราะพระวัยที่เพิ่งกลับมาถึงบ้านก็ดันเห็นศรีมาลาออกมาจากห้องของชุมพลพอดีทำให้พระวัยเชื่ออย่างสนิทใจว่าศรีมาลามันชั่วมั่วโลกีคิดอัปรีจะเข้าไปสมสู่กับน้องเขยผู้หญิงอะไรหน้าไม่อายพระวัยเกือบจะลงมือกับศรีมาลาอีกครั้งด้วยความโมโหแต่ยังดีที่คุณย่าท้องประสีเข้ามาช่วยได้ทันท่วงทีทำให้พระวัยรำคาญและพาสร้อยฟ้าเดินหนีเข้าไปฮะเลวังกากันต่อในห้องเรียกได้ว่าตอนนี้สร้อยฟ้าคุมเกมอย่างสมบูรณ์ครับใครหน้าไหนก็ไม่มีทางเอาชนะเธอได้ด้วยมนต์เสน่ห์ที่เถนขวาดขมังเวททำไว้คงมีแต่ผู้มีอิทธิฤทธิ์อาคมระดับเดียวกันเท่านั้นที่จะช่วยทุกคนได้อ่ามาถึงตรงนี้ไม่ต้องเดาครับว่าใครก็พ่อขุนแผนนี่ไงเล่าทางชุมพลที่ฝืนทนต่อคาถาเสน่ห์ของเถนขวาดจนแทบจะขาดใจก็ใช้วิชาเสกใบไม้เป็นพี่ยักษ์วัดแจ้งนำสารไปส่งให้ผู้เป็นพ่อทราบข่าวซึ่งพี่ยักษ์ก็บินไปส่งสารถึงมือขุนแผนที่ตอนนี้เป็นเจ้าเมืองกาญจนบุรีอยู่เมื่อเขารู้ว่าลูกชายทั้งสองกำลังมีภัยแกก็เร่งจัดกองกำลังให้ไวขึ้นขี่สีหมอกไปอยุธยาทันทีพอขุนแผนเจอหน้าพระไวยลูกชายของตนแกก็พยายามจะคุยด้วยเพื่อเช็คอาการแต่ไอ้หนุ่มติดกีคนนี้ก็บอกไม่สนจะหาแต่เมียเจ้าของอย่างเดียวทางขุนแผนมองดูก็รู้แล้วว่าพระไวยโดนคาถาเสน่ห์ยาแฝดเข้าเต็มๆทั้งหน้าดำคร่ำเครียดไร้ราศีทำตัวเลาะแหละจะหาเมียทุกวินาทีแกจึงพูดเตือนสติลูกชายแต่พระไวยที่ได้ฟังก็โมโห ว่าสนงเสน่ห์บ้าบออะไรกันพ่อเรื่องคาถาอาคมใครๆก็รู้ว่าฉันไม่ห่างฉันจากพ่อเท่าไหร่หรอกผู้ใดมันจะมาทำของใส่ฉันได้ในเมื่อลูกจอมหัวรั้นไม่ยอมฟังขุนแผนจึงใช้ดินสอพองเขียนอักขระเป่าใส่กระจกจนมันสะท้อนเป็นภาพของพระไวยกับศรีมาลาที่กำลังโดนรัดด้วยคาถามนต์ดำพร้อมกับแสดงภาพที่พระไวยกำลังตกอยู่ในอาคมเสน่ห์ของสร้อยฟ้าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเห็นเหมือนกันหมดขุนแผนจึงต้องการเข้าไปค้นห้องศรีมาลาว่ามีใครเอาหุ่นอาร์ตทอยเสน่ห์มาใส่ไว้หรือไม่แต่ถึงกระนั้นพระไวยที่หลงเมียหน้ามืดตามัวกับหัวเราะเยาะหาว่าพ่อมาโชว์มายากลตลกให้ดูนี่มันไร้สาระสิ้นดีแถมที่นี่มันบ้านเขาใครหน้าไหนก็ห้ามเข้าไปค้นห้องเมียเขาเด็ดขาดถ้าพระไวยยังไม่ได้อนุญาตเป็นเหตุให้แกโดนพ่อใช้หมัดจริงจังซัดเข้าให้จนพ่อลูกเกือบจะวางมวยกันขุนแผนจึงท้าให้ลูกชายจอมอวดดีฟันเขาเลยมึงจะฟันกูหรือไอ้ไวยเอาสิวะฟันสิแต่ทางพระไวยที่รู้ว่าพ่อของตนนั้นเก่งกาจแค่ไหนก็ถึงกับหงอไม่กล้าแม้แต่จะสบตาเหตุการณ์ตอนนั้นชุลมุนวุ่นวายจนชุมพลต้องเข้ามาห้ามไม่ให้พ่อหัวร้อนไปมากกว่านี้พี่โดนมนต์เสน่ห์อยู่พ่อก็รู้ใจเย็นหน่อยสิพ่อขุนแผนจึงขอตัวกลับไปตั้งหลักก่อนพร้อมกับยึดดาบฟ้าฟื้นที่ให้พระไวยไว้ติดตัวคืนตอนนี้พระไวยไม่คู่ควรจะใช้มันอีกแล้วแม้คำโบราณจะกล่าวไว้ว่าให้แล้วเอากลับคืนน่ะมาเรินนี้ตายขุนแผนก็ไม่สนเออให้กูตายเลยกูอยากตายเต็มทีแล้วโว้ยส่วนสร้อยฟ้าที่เห็นขุนแผนพ่อผัวมาถึงบ้านก็นึกหวั่นใจกลัวตัวเองจะโดนเปิดโปงนางจึงสั่งให้อีไหมรีบนำอาร์ตทอยแบบบีไปเก็บไว้กับตาเถนเสียก่อนซึ่งนางไหมก็ใส่เกียร์หมารีบไปบอกข่าวให้เถนขวาดทราบเรื่องมันจึงทำให้แกนึกเกรงเพราะอีกฝ่ายคือขุนแผนแสนสถานขุนศึกที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลานี้ตาเถนเลยหันไปปรึกษาอาจารย์กระดูกว่าเราพอมีทางชนะขุนแผนได้บ้างไหมซึ่งอาจารย์แกก็ตอบได้แค่ห้าสิบห้าสิบแต่ถ้านางไหมยอมลำล่อนจ้อนให้ดูแกจะยอมไปสู้กับขุนแผนให้เลยอะบ้ากามจริงๆนะอาจารย์แต่ในเมื่อไม่มีทางเลือกมากนักนางไหมก็ต้องยอมเมล่อนเมล่อนเลยให้แกดูอย่างเลี่ยงไม่ได้ตัดกลับมาทางขุนแผนที่ตอนนี้ได้มาเข้าเฝ้าพระพันวษาเพื่อทูลขอพระราชบัญชาให้ตำรวจหลวงนำหมายค้นไปตรวจสอบภายในบ้านของพระไวยอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็อย่างว่าครับในเมื่อพระไวยแกไม่ให้ค้นบ้านเพราะฉะนั้นก็มาขอหมายค้นจากเจ้าที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยแหละดูซิว่ามันจะยังกล้าขัดไม่ให้ค้นอีกไหมซึ่งพระพันวษาก็ทรงอนุญาตพร้อมสั่งให้จมื่นศรีทหารคู่พระทัยอีกคนเดินทางไปกับขุนแผนด้วยอีกทั้งยังมอบพระแสงอาชญาสิทธิ์ให้ขุนแผนติดตัวไปใช้สำหรับบุคคลบ้านพระไวยโดยเฉพาะถ้าขุนแผนมีพระแสงนี้อยู่จะไม่มีใครสามารถขัดคำสั่งได้ทั้งนั้นหากขัดปุ๊บมีโทษถึงประหารชีวิตเลยล่ะคือพระพันวษาเวอร์ชันนี้บอกเลยครับว่าเป็นเจ้าที่ดีสุดๆขุนแผนบอกอะไรขออะไรก็ตามใจหมดแถมยังห่วงประโยชน์สุขของประชาชนก่อนเป็นอันดับแรกไม่ได้หัวร้อนเห็นแก่ตัวเหมือนเวอร์ชันอื่นที่เคยดู รอบนี้แกนิสัยน่ารักไปเลยล่ะแต่ถึงจะได้หมายค้นมาแล้วปัญหาต่อไปก็คือบรรดากองทหารของขุนแผนไม่สามารถแล่นเรือผ่านลำน้ำในอยุธยาได้เลยเนื่องจากตะเถนขวาดได้แปลงเป็นจระเข้มาดักทำร้ายทหารกลางทางตลอดจนพวกทหารพากันกลัวไม่กล้าพายเรือข้ามลำน้ำไปยังบ้านของพระไวยแล้วซึ่งนี่ก็เป็นแผนของตาเถนแหละครับถึงจะมีหมายค้นแต่ถ้าไปไม่ถึงตัวบ้านแล้วจะค้นยังไงล่ะเฮ้าเหตุการณ์จระเข้ยักษ์ดักทำร้ายทหารครั้งนี้ร้อนไปถึงหูพระพันวษาพระองค์จึงตั้งค่าหัวออกพระราชโองการว่าถ้าหากใครปราบไอ้เข้ร้ายตัวนี้ได้รับรางวัลไปเลยหนึ่งร้อยชั่งแต่คือแล้วใครจะกล้าไปลองดีกับจระเข้ยักษ์ล่ะครับทางด้านขุนแผนเองจริงๆแกก็ไม่ได้กลัวนะแกพร้อมเข้าไปบวกด้วยซ้ำแต่ขุนแผนก็ห่วงชีวิตทหารที่ติดตามไปด้วยมากกว่าเขาจึงต้องวางกลอุบายใหม่ไม่แล่นเรือผ่านแม่น้ำแต่เลือกที่จะเดินอ้อมไปบ้านของพระไวยแทนแม้ระยะทางจะไกลหน่อยแต่ขอให้ไปถึงที่หมายได้ก็พอซึ่งก็เป็นไปตามกลที่ขุนแผนวางไว้ในที่สุดเขากับทีมตำรวจหลวงก็มาถึงหน้าบ้านของพระไวยสักทีมารอบนี้มีทั้งหมายค้นและพระแสงดูสิใครจะกล้าเข้ามาขวางทำให้สร้อยฟ้าต้องจำใจอนุญาตให้ขุนแผนเข้าไปค้นในห้องสีมาลาได้แต่มีข้อแม้ว่าขุนแผนจะต้องถอดเครื่องทรงออกเพื่อโชว์ความบริสุทธิ์ใจไม่งั้นเดี๋ยวจะยัดหลักฐานใส่ร้ายนางด้านขุนแผนก็ยอมทำตามและเข้าไปค้นทุกซอกทุกมุมแต่หาแล้วหาอีกแกก็ไม่เจออะไรเลยท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะจริงๆแล้วไอ้อาร์ตทอยหุ่นเสน่ห์ที่สร้อยฟ้าเอาไปยัดในหมอนสีมาลาน่ะสร้อยฟ้านางไปเอาออกมาเก็บไว้กับตัวแล้วและการที่ขุนแผนถอดเครื่องทรงไว้ใกล้ๆมือแบบนี้สร้อยฟ้าก็สบโอกาสเอาอาร์ตทอยไปยัดไว้ในเสื้อขุนแผนเพื่อใส่ร้ายว่าคนที่ทำเสน่ห์น่ะก็คือขุนแผนเองต่างหากโอ้โหยายคนนี้มันร้ายจริงๆแบบนี้ก็ได้เลยแล้วก็เป็นไปตามแผนที่สร้อยฟ้าวางไว้ทุกคนเห็นเป็นตาเดียวกันหุ่นเสน่ห์มันอยู่ในเสื้อของขุนแผนจริงๆแต่คืออุตส่าห์ตั้งใจจะใส่ร้ายเขาด้านสร้อยฟ้ากลับไม่รู้ตัวเลยว่าได้ขุดหลุมฝังตัวเองเป็นที่เรียบร้อยการที่ถือเอาอาร์ตทอยของแท้มาไว้กับคนที่เก่งคาถาอาคมอย่างขุนแผนมันก็เหมือนยอมมอบของกลางให้เขาพิสูจน์หลักฐานนั่นแหละสร้อยฟ้าที่เพิ่งคิดได้ว่าตนเองโง่เง่าพลาดครั้งใหญ่ก็สั่งให้อีไหมรีบไปแจ้งให้เถนขวาดได้รู้แล้วส่งผีหรืออะไรก็ได้มาจัดการขุนแผนทีนางไหมก็ใส่เกียร์หมาสับเท้าจับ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 ไปยังกุฏิของเถนขวาดโดยที่ไหมไม่รู้เลยว่าพายชุมพลกับทีมตำรวจหลวงได้แอบสะกดรอยตามมันไปติดติดส่วนทางขุนแผนที่ได้ของกลางมาก็ไม่รอช้าเริ่มเปิดพิธีทำลายอาร์ตทอยเสน่ห์เสียให้สิ้นเล่นซับพไวที่นอนอยู่ถึงกับร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดที่มนต์คาถาอัปมงคลกำลังสลายไปจากร่างแต่นี่มันก็แค่อาร์ตทอยตัวแรกถ้ายังหาตัวที่สองไม่เจอหรือจัดการเถนขวาดไม่ได้พระไวยก็ยังไม่หายดีเป็นปกติหรอกครับและทันใดนั้นเองอาจารย์กระดูกก็ได้ใช้ร่างจริงโผล่เข้ามาเล่นงานขุนแผนจากด้านหลังหวังจะปิดชีพยอดขุนศึกจอมอาคมให้หมดชื่อทำไมรูปร่างหน้าตาแกเหมือนไอตัวที่อยู่ในดาบพิฆาตอสูรจังเลยแฮะแต่ความแข็งแกร่งของขุนแผนนั้น ไม่ใช่ได้มาเล่นๆเขาเรียกให้กุมารทองลูกรักออกมาจัดการอาจารย์กระดูกพร้อมกับใช้ดาบแทงสวนหลุมดำไปอีกหนึ่งดอกเล่นซะอาจารย์ก็ต้องแสบทวารไปอีกนานแพ้ไม่เป็นท่าอาจารย์วาบหนีกลับมาที่กุฏิพร้อมบอกข่าวร้ายแก่เถนขวาดว่าตนนั้นมิอาจต่อกรกับขุนแผนแสนสถานได้คราวนี้วิญญาณของแกคงได้ลงนรกจริงๆซะแล้วล่ะมิหนำซ้ำนางไหมเองก็โดนชุมพลกับตำรวจหลวงจับตัวไว้เรียบร้อยและช่วยกันเผากุฏิของเถนขวาดให้ราบเป็นหน้ากองเณรจิ๋วที่กลัวจนทำอะไรไม่ถูกก็รีบวิ่งเข้ามาหาตาเถนแต่ตอนนี้ขืนสู้ไปยังไงก็แพ้งั้นพวกเรายอมโดนจับไปก่อนแล้วค่อยหาวิธีหนีกันทีหลังทำให้สุดท้ายตาเถนจอมบ้ากามของเราก็ถูกจับกุมจนได้เมื่อจำเลยทุกคนถูกคุมตัวไว้พร้อมหน้าก็ถึงเวลาของการไต่สวนแต่ระหว่างความตึงเครียดในท้องพระโรงพระวัยที่ยังไม่หายอาการหลงเมียก็เอาแต่งองแงจะหาสร้อยฟ้าอย่างเดียวใครมาพูดมาขัดเป็นโดนตอกกลับทุกรายไม่วายรวมถึงพระพันวษาพ่ออยู่หัวยังโดนมันด่าว่าไอ้แกเล่นซะขุนแผนต้องลุกมาใช้หมัดจริงจังซัดลูกชายจนสลบถ้าปล่อยมันพูดมากกว่านี้เดี๋ยวหัวจะหายไม่รู้ตัวขอโทษแทนลูกด้วยครับแต่คือด่าเจ้าขนาดเนี้ยยังไม่โดนประหารก็ถือว่าเจ้าโคตรใจดีแล้วครับพระพันวษาก็สอบปากคำตัวสร้อยฟ้าว่านางได้สั่งให้เถนขวาดทำเสน่ห์ยาแฝดใส่พระไวยจริงหรือไม่ซึ่งก็ตามสไตล์นางร้ายครับเธอตอบว่าไม่แถมยังใส่ร้ายว่าศรีมาลานั่นแหละที่เป็นคนทำของหงร่อนมังกรรำใส่พระไวยด้านศรีมาลาเองก็ไม่ยอมถูกกล่าวหาอยู่ฝ่ายเดียวพูดปัดตกทุกข้อว่านางนั้นไม่เคยทำสิ่งชั่วช้าแบบนั้นเลยและคือแบบคนนี้พูดอย่างนั้นคนนั้นตอบอย่างนี้จะเชื่อใครดีล่ะเนี่ยพระพันวษาจึงตัดสินพระทัยพิสูจน์ความจริงโดยให้ทั้งสองสาวเดินลุยกองไฟแบบหลวงปู่เข็มก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟเริ่มไม่สบงใครที่พูดความจริงจะไม่รู้สึกร้อนหรือถูกไฟคลอกเลยสักนิดแต่ถ้าใครที่พูดปลดโกหกสตอเบอร์แหลล่ะก็คราวนี้ได้กลายเป็นไก่อบฟางแน่ๆสร้อยฟ้าได้ฟังก็นึกในใจชิบหาไม่เจอละกูแต่จะทำไงได้ล่ะครับก็ต้องลุยสถานเดียวส่วนเถนขวาดจอมหื่นที่ถูกคุมตัวอยู่ก็มีทหารมารายงานว่าเถนขวาดได้เสียชีวิตภายในห้องขังไปแล้วแต่ทางขุนแผนนั้นยังไม่เชื่อจึงสั่งให้พาชุมพลไปตรวจดูร่างของตาเถนปรากฏว่านี่มันเป็นตัวปลอมแค่หุ่นฟางไร่มนพางตาเท่านั้นส่วนตาเถนตัวจริงกับเณรจิ๋วนั้นหนีออกไปถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคิดจะประหารไอ้เถนคนนี้น่ะเหรอ <laughs> ฝันไปเถอะพวกเอ็งแต่ถึงจะหนีมาได้ทั้งสองที่เดินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายก็เริ่มหิวไส้จะขาดไปขอข้าวชาวบ้านกินพวกเขาก็ไม่ให้เพราะมีประกาศตามจับศิษย์กับครูคู่นี้ไปทั่วเมืองเถนขวาที่โมโหสุดขีดจึงสั่งให้เณรจิ๋วแปลงกายเป็นจระเข้พร้อมกับตนถ้าขอข้าวดีๆแล้วไม่ให้พวกกูกิน งั้นพวกกูก็จะกินพวกมึงแทนข้าวนี่แหละวะจากนั้นทั้งสองก็ไม่รอช้าใช้วิชาแปลงกายเป็นไอ้เข้ยักษ์ไล่เขมือบชาวบ้านไปนับไม่ถ้วนบุฟเฟ่ซอยจุเลยไม่ละฉากนี้ส่วนสถานการณ์ในวังตอนนี้ก็กำลังถึงช่วงสำคัญของการเดินลุยไฟฝั่งศรีมาลานั้นเดินลุยแบบชิวๆอย่างกับเดินแคทวอล์กไม่แสบไม่ร้อนเหมือนหลวงปู่เข็มเลยสักนิดเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเธอไม่ได้โกหกเลยแม้สักคำเดียวต่างจากสร้อยฟ้านางตัวดีที่แค่ก้าวแรกก็โดนไฟลวกร้อนระบมเท้าส่งเสียงดังโวยวายไปทั่วท้องพระโรงแค่นี้ก็เห็นแจ้งแจ่มชัดว่าใครคือคนร้ายตัวจริงสุดท้ายสร้อยฟ้าก็ยอมสารภาพว่าตนเป็นคนอยู่เบื้องหลังทุกอย่างซึ่งพระพันวษาก็ตั้งใจจะมอบโทษประหารให้นางอย่างไม่ลังเลแต่พอสร้อยฟ้าประกาศว่าตนกำลังตั้งท้องศรีมาลาก็นึกสงสารทูลขอชีวิตสร้อยฟ้าไว้สักหนอันความผิดทั้งหมดที่สร้อยฟ้าเคยทำหม่อมฉันไม่ขอเอาความเพคะพระพันวษาจึงยอมลดโทษให้ครึ่งหนึ่งเปลี่ยนเป็นการเนรเทศให้นางออกจากกรุงศรีอยุธยาส่งกลับไปใช้ชีวิตที่เชียงใหม่และห้ามกลับมาอยุธยาอีกตลอดชีวิตเมื่อคดีทุกอย่างเคลียร์จบต่อไปก็คือการปราบจระเข้ยักษ์ทั้งสองพระพันวษาที่ทราบเรื่องว่าตอนนี้สองจระเข้ยักษ์กำลังออกทำร้ายชาวบ้านในตลาดก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครนอกจากขุนแผนแสนสถานทหารเอกคู่บารมีที่จะสามารถล้มไอ้เข้เถนขวาดได้ด้านขุนแผนก็ยินดีพร้อมรับคำสั่งและรีบจัดประลัมพิธีเตรียมปราบสองกุมพีที่กบดานโดยมีพายชุมพลคอยช่วยอีกแรงฉากนี้ไม่ดูไม่ได้พระพันวษาที่อยากดูขุนแผนแสดงฝีมือก็มาตั้งที่ประทับรอชมอย่างใจจดใจจ่อรวมไปถึงพวกชาวบ้านตาดำๆก็ออกมายืนเชียร์แบบไม่กลัวไอ้เข้กันเลยไม่ใช่งานคอนเสิร์ตนะเฮ้ยทุกคนขุนแผนตั้งสมาธิไร่คาถาบีบให้ไอ้เข้ยักษ์ทั้งสองยอมเผยตนเสกข้าวสารอ่านมนต์แล้วซัดไปมึงจะกบดานอยู่ทำไมไอ้กุมพี่ใครใดที่ได้อยู่รักษาอย่าช้าถอยไปให้พ้นที่เสกน้ำซ้ำสาดไปทันทีพายเถนต่างหนีหลีหลีกไปทันใดนั่นเองสองไอ้เข้ยักษ์ก็ยอมปรากฏตัวพร้อมเข้าโจมตีทุกคนแบบไม่เลือกหน้าเล่นสัพพันวษาเกือบซวยโดนเขมือบแต่ขุนแผนก็เข้าไปปกป้ององค์เหนือหัวได้ทันกลายเป็นมวยคู่เอกแท็กทีมที่สูสีชุมพลปะทะจระเข้เนนจิ๋วส่วนกุมพีเถนขวาดหนึ่งหนึ่งกับขุนแผนให้รู้ดำรู้ดีโดยมีคนดูคอยช่วยเชียร์อยู่ห่างๆสองพ่อลูกจอมขมังเวทได้พยายามใช้เชือกอาคมรัดตัวพวกไอ้เข้ต่างฝ่ายต่างกอดกันนัวเนียไม่มีใครยอมใครแต่สุดท้ายชัยชนะก็เป็นของฝั่งมนุษย์ที่สามารถสยบกุมพีคลั่งทั้งสองตัวลงได้โดยเชือกอาคมที่มัดไว้อย่างแน่นหนาไอ้เข้ยักษ์ศิษย์อาจารย์หมดแรงต่อสู้และกลับร่างเป็นมนุษย์ดังเดิมคราวนี้ถึงทีคงได้ตายพร้อมกันทั้งคู่แต่ก่อนที่พระพันวษาจะสั่งตัดสินเถนขวาดก็ได้วอนขอให้องค์จอมเจ้าช่วยไว้ชีวิตเณรจิ๋วสักคนเถิดที่มันทำผิดก็เพราะข้าเป็นคนสั่งมันยังเยาว์นักทำอะไรมักไม่ทันคิดด้านพระพันวษาได้ฟังคำขอก็ทรงเมตตายอมใจจะเว้นโทษตายให้เณรจิ๋ว แต่เนนก็ต้องถูกเนรเทศไปอยู่ที่เชียงใหม่และห้ามกลับมาอยุธยาอีกเช่นเดียวกับนางสร้อยฟ้าส่วนเถนขวาดที่แปลงเป็นจระเข้ไล่สังหารชาวบ้านไปนับไม่ถ้วนก็มีโทษประหารสถานเดียวและผู้ที่จะรับหน้าที่เป็นเพชฌฆาตในครั้งนี้ก็คือพายชุมพลขณะที่พิธีกำลังดำเนินไปเถนขวาดก็รู้สึกผิดหวังนิดหน่อยที่เพชฌฆาตไม่ใช่ขุนแผนแสนสถานนี่เอาพวกอมมือไร้ชื่อมาประหารข้าแบบนี้มันก็เสียประวัตินะสิเถนขวาดไม่กลัวตายตะโกนแซวชุมพลสารพัดว่าเป็นพวกไก่อ่อนพร้อมกับใช้วิชาหายตัวหนีออกจากปรำพิธีแถมยังสะกดเหล่าทหารจนตัวแข็งนิ่งสนิทเหลือเพียงชุมพลคนเดียวที่จะต่อกรกับเถนขวาดได้สองจอมขมังเวทหนุ่มแก่ต่างใช้อาคมที่มีห้ำหั่นกันเป็นครั้งสุดท้ายแต่ก็เป็นฝ่ายนักรบหนุ่มที่มีพลังมากกว่าและลงมือสังหารเถนขวาดจอมเจ้าเล่ห์ได้สำเร็จให้รู้ซะบ้างว่าเขาเองก็เก่งไม่แพ้พ่อขุนแผนหรอกหลังจากเถนขวาดสิ้นลมไปแล้วคาถาเสน่ห์ที่เขาทำใส่พระไว้ก็ได้คลายลงพระไว้ของเราจึงกลับมาเป็นปกติอีกครั้งและได้ครองคู่กับศรีมาลาอย่างมีความสุข happy ending ไปตามๆกันครับแล้วหนังของเราก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับขุนช้างขุนแผนตอนปราบจระเข้เถนขวาดแล้วหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี หรือทางเว็บมะเขือเน่า Rotten Tomato ก็ไม่มีการลงคะแนนใดๆไว้เลยก็แง่ละหนังเก่าซะขนาดนี้นะเกร็ดความรู้เล็กน้อยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าและกำกับโดยคุณสมโภชแสงเดือนฉายผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องหนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์และห้าไอ้มดแดงนั่นเองครับถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดปุ่มติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะตามมาในอนาคตหากมีข้อติชมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ